ขณะที่ เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
เจ้าคณะหนใหญ่ตะวันออกและเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะคะซึ่งมรณภาพด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริอายุ แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบสี่ สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนนามเดิมคือเกี่ยวโชคชัยเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบุตรของนายเลื่อนและนางยีโชคชัยสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนประจำหมู่บ้าน